ปาดออกมาหลายแต่ละบ่ขาดทุน
ขาดอยู่
ฮะ ขาดอยู่เตี้ยโอ้ยสั่ง
หมอลำจะเลี้ยงหอยนะคะ
มีโปรแกรมแล้วนะคะ เนี่ยมาแล้วค่ะเนี่ย นี่นะคะ นี่นะคะ ไม่ใช่หอยธรรมดานะคะ มีหอยคันด้วยค่ะ <laughs> ไม่ใช่หอยธรรมดานะคะ มีหอยคันด้วยนะคะ ทดสอบนะคะ พี่น้องเนี่ยทดลองค่ะ ทดลองใช้ก่อนนะคะ บ่อนี้เผื่อว่ามันจะเยอะเยอะ
ต้นกล้วยมันก็กินได้แม่ซับต้นกล้วยให้มันเลย
เดี๋ยว พอดีเลย
จะเอาขึ้นมาดูหน่อยค่ะเอาโจมบักหอยขึ้นมาดูหน่อย
ไหนสิโอ้ยตัวนี้ลอยแล้วค่ะ กำลังหนวดออกเลยค่ะป๊าดซุปมันนี่แม่คืองามแต่
แม่มัน
ว้าย พี่น้องเบิ่งแม่กับลูกมันดู มันหักกันหักกันมึงดูพุ่นล่ะ แม่